โอ้ยเฮียเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ แม่งเอ้ยเฮียแต่กูลื่นเกือบหัวแตกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮีย
โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้คลิปปู่มณีก็ถึงล้านวิวจนได้นะครับผมจะโทรหาไอ้ปู่มณีดูว่าเขาจะกินอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวจะไปซื้อของไปให้บ้านเขาแต่ผมก็ไม่เคยไปบ้านเขานะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะไปบุกบ้านปู่มณีแบบเต็มระบบสไตล์ว่างๆเดี๋ยวจะถามเขาก่อนว่าเขาจะกินอะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวโทรเลยสดๆเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับปู่
เออว่าไงอ่ะ
อ้าวผมก็จะโทรมาบอกว่าวันนี้ผมถึงล้านวิวแล้วครับคลิปปู่
อ๋อล้านวิวเออดีใจด้วย
ก็คืออยากจะฉลองคือคืออยากจะไปบ้านปู่ผมไม่เคยไปครั้งแรก
โอ้ยไม่ต้องหรอกฉลองอะไรมึง
ก็คือเราอยากจะฉลองเราล้านวิวแล้วเราต้องจัดเต็มระบบเดี๋ยวอย่าหาว่าวันว่างๆไม่เลี้ยง
อ๋อโอเคโอเคตามใจมึงเว้ย
อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษ
Okay.
ซื้ออะไรก็ซื้อมาเหี้ยกูไม่เลือกหรอก
แต่ แล้วบ้านปู่อยู่ตรงไหนเนี่ยผมส่ง location ให้ผมได้ปะ
เออ บ้านกูไม่ไม่ยากหรอกมึงถามคนแถวนั้นก็ได้เดี๋ยวกูส่งโลไปให้มึงแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวผมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยสำหรับล้านวิวของปู่คนมันจะดีดเดี๋ยวเจอกันโอเคโอเคโอเค let's go เดี๋ยวเจอกันแค่นี้โอเคนะเดี๋ยวกูไปซื้อของให้ปู่มณีนะครับแล้วก็ไปบ้านมันเดี๋ยวเดี๋ยวตาม location ไปอ่ะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้อยู่แถวไหนนะเดี๋ยวไปถามมันบอกว่าถามคนแถวนั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวรอมันส่ง location มาก่อนว่าที่ไหนนะครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะไปบุกบ้านมันเลยว่ากูจะเต็มระบบขนาดไหน let's go โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขี่รถมาที่เขาส่งโลมาให้กูแล้วแหละปู่วันนี้เดี๋ยวผมมาซื้อของก่อนจะแดกจะให้มันแดกอะไรดี เค เอฟ ซี เอาใกล้ๆขี้เกียจไปตลาดไว้เหี้ยแถวนี้แม่งไม่ค่อยมีตลาดด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับตัดจากนี่ไปห้องในเลย let's go เอาสองเก้าสามชุดครับเดี๋ยวมึงแดกให้บินไปเลยปู่มณีเดี๋ยวกูจะแดกให้บินเลยเดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่าวันว่างๆไม่วันเราเอาไปให้มันกินแบบธรรมดาไม่ได้ไงเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้นะว่าเป็นอะไรนะดูไปเรื่อยๆนี่จะจัดให้เต็มระบบเลย สามชุดมันน้อยป่าวะเอาสี่ชุดเลยได้ปะ สี่ชุดเลยเอาสี่ชุดเลยมันต้องเต็มระบบไงเงินกูเยอะ เดี๋ยวจะแดกให้แบบให้มึงบินได้เลยปู่ตายแล้วจะไปไหนนะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันว่างๆของเรานะก็คือว่างๆมึงแดกให้หมดอ่ะบินได้อ่ะหนึ่งล้านวิวก็ต้องเลี้ยงให้เขาเต็มที่หน่อย จากบ้านผมวันนี้ป่ะ เมื่อกี้มันส่งโลให้ตรงเนี้ย
แต่ตรงไปนิดนึงมันจะ
บ้านมันหลังคาสีอะไร
ไม่รู้กันเราไม่เคยไป
ไม่เคยไปเหรอ
ดูคลิปคลิปไม่เยอะมากเลยนะ
กินเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย ถามแม่งไม่ได้ความเหี้ยเลยว่ะมาเอ้ยมาแม่งเอ้ย บ้านปู่มณีอยู่ไหนอ่ะพี่หลัง ประตูนี้เปิดไว้เหรอ ขอบคุณมากครับ พี่ขอบคุณมากครับถึงบ้านไอ้นี่ละเรียบร้อยละเต็มระบบประตูบ้านแม่งเปิดเหมือนต้อนรับกูเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวกูไปต้อนรับมันก่อนแบบเต็มระบบสไตล์ของน้องว่าง สวัสดีครับผมเบิร์ดมันว่างครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมาลืมก็ไม่ว่างนะครับวันนี้มากิน
เฮ้ยเฮีย อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยเฮียมึงเข้ามามึงเตะเฮียมันลงมันเฮียอะไรแล้วไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวเมียกูด่าเมียกูด่าไอ้เฮียมึงเข้ามาดีๆไม่ได้ไงเลยเฮ้ย
ครับ ซื้ออาหารมาฝากไง สไตล์วันว่างไงก็ซื้อเนี่ยแบบไหนแบบ
ว่างๆของมึงเนี่ยเฮีย
เต็มระบบไงก็คลิปเราถึงล้านวิวแล้วอ่ะเพื่อนๆแล้วก็เออฉลองไงลูกเมียไม่อยู่
เดี๋ยวเมียมากูด่ากูชิบหายเลย โอ้ฉลองคุยเฮ้ยเฮียมันลงเดี๋ยวเมียด่ากูเดี๋ยวเมียด่ากูเฮียดีแล้วมันไม่อยู่เนี่ยเฮีย
ปักไปกินข้าวเลยไม่ต้องอะไรมากมาย let's go
โอ้โหไอ้สัสกูกูจะแดกดีไหมเนี่ยแดกนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกินเลยโหเราอุตส่าห์น้องนุ่มอุตส่าห์มาให้อุตส่าห์มาถึงบ้านเลยให้เกียรติขนาดไหนดูเพื่อนๆดูรองเท้า
โอ้ให้เกียรติมากเลย
นี่เลย
มึงให้เกียรติกูมากเลย
เอาสไตล์ว่างๆไง let's go คลิปเราต้องล้านวิวอ่ะโอ้โห
โอ้ย เหี้ย ล้านวิวไอ้คุ้มค่าพัดลมกูไหมเนี่ยโอ้ยแม่งจะทนเพื่อนะไอ้สัตว์เนี่ยมึงไม่ต้องกลัวมันเลย
เดี๋ยวมันก็พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
โอ้ยดู
ใช่เดี๋ยวมันก็พังแล้วไง
เหี้ย เฮ้ยช่างมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูด่าโอ้เมียมันรักมากนะเนี่ยเออโคตรรักเลยเหี้ย
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเลย
รู้ป่ะอยู่มันมามันมาห้าปีตัวนี้อยู่มาห้าปีเออแม่งโคตรรักเลยเออ
ใช่เหรอ ใช่เหรออันนี้คือหน้าเสียเลยกลัวเลยไงอ่ะเฮ้ยถอดรอง
กลัวดิเมียด่า
เพื่อนๆอย่าถอดรองเท้าก่อนอย่าหาว่ากูไม่ให้เกียรติบ้านมันเลยก็เห็นเปิดประตูก็นึกว่าต้อนรับกูกูเลยขี่รถเข้ามาเลยครับเพื่อนๆไง
ไม่เท่าไหร่นะ
เอ็น แม็ก แม่งใช้ คลิปนี้วาจาอะไรไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษนะครับสร้างข้อความบันเทิงนะครับปู่มณีไงต้องเจอกูอย่างนี้ไงเอาก็ล้านวิวแล้วว่าเพื่อนๆก็ต้องจัดให้เต็มระบบดิไม่ได้กวนตีนดูซื้อมาแล้วมานั่งกินกันฉลอง
เออ
อ้าว
โลโก้กูมายันนี่เลยมึงเล่นโลโก้กูมายันนี่เลย
อย่าเครียดดิอย่าเครียดอย่าเครียด
ไม่รู้ไอ้เมียกูมามึงเคลียร์กับมันเองเลยครับ
ไป เดี๋ยวนั่งนั่งกิน
โอ้โห โอ้โหล้านวิว
ร้านวิว
โอ้โห
ไม่เป็นที่เลย
นิมนต์พระเลยดีกว่าแต่สีรูปบางสกุลเลย
เดี๋ยวมานั่งกินกับปู่มณีนะครับตายวันว่างของเราก็กินเหมือนคนทั่วไปอ่ะ
นี่มึงซื้อมาจากเหี้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้ไอ้แล้วแดกหมดเหรอเนี่ย
กินหมดเลย
ตัดได้หมดยีหัวนะ
ระบบวันว่างคือวันว่างของเราให้ตากล้องถือน้ำลายไหลอย่างนี้แหละคือร้านปั๊บมันก็ต้องแบบสไตล์วันว่างไงคือผมขี่รถเข้ามานี่ก็คือให้เกียรติสถานที่เลยใช่ไหม
โอ้โห รู้สึก
อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะผมก็เข้ามาสดๆเลยแต่ผมอยากไม่เคยมาบ้านแก
กูยังไม่กล้ากินเลยสัตว์กูหันไปมองพัดลมเมียกูจะด่ากูเนี่ย
เฮ้ยลืมไปมีซอส อืมลืมไปเพื่อนๆซอสของเฮียต๊อดสปอนเซอร์ต้องเข้ากันแล้วเฮียต๊อดกูไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ
สปอนเซอร์เหี้ยอะไรของมึงไอ้ซอส
เออซอสของเฮียต๊อดเฮียต๊อดเอามาแดกกับไก่ดูได้ว่าอร่อยเปล่าเมื่อกี้กินไก่อะไรกินอะไรนั้นไม่อร่อยใช่ปะรอซอสนี่เลย
สู้ซอสของ เค เอฟ ซี ไม่ได้หรอก
เอามึงอวย เอ เอฟ ซี เหรอ
ปวดก็ยาก
ไม่ต้องแดกแล้วซอสเลยอ๋อนี่ไงของมีบีบนี่ไง
อ๋อมีบีบอืมโอเค
นี่ไง ลองดู
ลองดูดิ ผ่านแล้วนะโอเคพอ
ลองกินกับไก่ดูนะเพื่อนๆ
อืม อืม
เพื่อซอสตอสของเฮียตอสนะเฮียตอสกูไม่ได้อะไรจากสปอนเซอร์นี่หรอกมันมีหลายทิศว่ะอันนี้อันน้ำจิ้มไก่นี่ไงมีน้ำจิ้มไก่นะครับเพื่อนๆมีหลายหลายอันนี้เลยตากล้องก็นั่งจริงๆอ่ะ
แม่ตากล้องมึงอยู่เปล่าวะ
ต้องแม่มัน เฮ้ยของมีขนมมีเลมีอะไรด้วยนะของตอสนะของเฮียตอสนะใครชอบกินนะก็ไปสั่งเลยเดี๋ยวกูขึ้นลิงก์เพจให้ ก็ใครอยากกินนะของเฮียตอสนะซอสอร่อยกูไม่ได้อวยกูก็ไม่ได้เฮียอะไรด้วยถ้าเฮียตอสดูนี่นะก็สร้างเพื่อความบันเทิงนะอร่อยอร่อยทุกอันเฮ้ยมีอันนี้โอ้โหเฮียนี่ก็ตอสตอสตอสอะไรก็ตอสอ่ะเฮียตอสดีกว่าอย่าเรียกเฮียตอสอย่าโดนด่าเป็นผู้ใหญ่เรานับถืออยู่แล้วคือต้องเข้าแล้วแหละถ้ากูพูดสักขนาดเนี้ย
Okay.
ถ้ามันถ้ามันถ้าตอนมันด่ามึงมึงบอกกู
กระทืบเลยครับกระทืบเลยครับอ๋อนี่มันอันนี้ไงไอ้อะไรวะซุกี้เฮ้ยมียันซุกี้เลยวะไม่ให้มาเยอะจังวะอะไรอะหมายว่าร้านตับไงมันต้องเต็มระบบเด้อ
มาครบเลยนะ
ฮะ
พันวิวหมื่นวิวแสนวิวล้านวิว
เฮ้ไงไง
ถ้านิมนต์พระก็พอดีไอ้บางสกุล
กล้องหิวไงเฮียน้ำลายไหลเลยเจ็ดเคอร่อยแล้วนี่ไม่ได้อวยนะเพื่อนๆซอสซอสนะไปสั่งซื้อเอาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวปักลิงก์ในเพจให้ของเขาดีๆอ่ะเฮียไม่ได้เอามาเล่นหรอกของเขากินได้นะ
อืม
อย่าอวยอย่าอวยเลยอย่าหงายหลังเจ็ดเครู้ป่ะตายแล้วจะไปไหน
อืม ไปโรงพยาบาลไงไปโรงพยาบาลไงถามตอนเลยตายไปไหนไปโรงพยาบาลน่ะอร่อยเลย
อืมเออเออมันอะไรวะผมว่าเนี่ยตัวอะไรนี่เลย
ไอ้ไม่ใช่มันเยี่ยวใส่มานะเยี่ยว
เฮ้ยอันนี้มันกะเพราเว้ยเฮ้ยซอสที่อะไรมีกะเพราด้วยวะนี่ซีฟู้ดอันนี้อาจจะกินไก่ถ้าใครสั่งซื้อนะก็ติดต่อเลยบอกมาจากวันว่างๆเขาอาจจะให้ฟรีนะต้องเข้าด้วยนะพี่ต๊อดนี่เดี๋ยวให้กินตอนปิดฉากจะให้ปู่ให้กินแล้วกัน
เนี่ย อืม
ผมไม่กินแล้วผมกินแล้วขอให้มาผมมาเยอะกูไม่ได้อะไรนะนี่กูไม่ได้อวยเฮียเลยนะถ้ามึงอยากกินว่าอร่อยกินก็ลองกินดูแต่กูว่าอันนี้อร่อย
Okay.
แดกจนปวดเยี่ยวเลยกูหลงเยี่ยวอ่ะ
ขี้ที่ดีกว่าไหมเฮียโอเคไม่ใช่ดูดม้าได้แต่
มาเหี้ย
โคตรเที่ยว มองคอยดูมันมันเขาอยู่นี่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  เดี๋ยวมันเห็นกล้องไอ้สัส ปู่มึงขี้เหรอวะ เหี้ยแล้วบอกเหี้ยไอ้ ของยัง ต้องเข้าเลยนะ ของเขาดีๆนะแต่กูมาเล่นนะมันอยู่ที่กู ปู่มึงขี้ห้องน้ำนานยังวะ ไก่ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆซอสตอนเขาไม่แดกนะของเขาดีนะไอ้สัส
Okay.
เออจะไปขี้นานไอ้เหี้ยของสั่งมาทั้งบ้านปวดขี้เย็ดเท่ เร็ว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 อย่ามันเห็นเร็ว ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อนๆกูตั้งกล้องไว้แล้วแหละเดี๋ยวค่อยรอรอให้มันโทรมาเต็มระบบวันว่างๆก็คือน้องว่างนะครับวาจานี้ไม่สุภาพเลยก็ขอโทษนะครับใครห้ามมาไปลอกเลียนแบบนะสร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับเดี๋ยวแม่งโวยวายอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันเลยเดี๋ยวโทรไปหามัน let's go
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ เอ้ยดูดูดูมันทำไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยโอ้โหดูดิโอ้ยไอ้เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเมียกูด่าเดี๋ยวเมียกูด่าเดี๋ยวเมียกูด่าไอ้เหี้ยมึงเลี้ยงเหี้ยอะไรของมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเอ้ยทำไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเละหมดเลยโอ้ยเว้ยเอ้ยมาแบบนี้อย่ามาดีกว่ากูนึกแล้วอยู่ในใจ โอ้โหเจ็บเลยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อปู
เออเมื่อกี้ได้ขับรถไปไหนละ
ไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดูมันดิเอ้ยมาอย่างนี้ไม่ต้องมาดีกว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอมันโทรมาเพื่อนๆไอ้ปู่มันต้องเจอกูไอ้เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยทำเขาไว้เยอะไอ้ สีมาสีแม่นึงก็จะแดกไก่อย่างธรรมดาไม่ได้กันเพื่อนต้องจัดแบบเต็มระบบเลยไงวาจาไม่สุภาพอะไรนี้ก็ขอโทษนะครับอย่าไปทำเยี่ยงอย่างนะสร้างเพื่อความบันเทิงนะใครจะด่าอะไรกูก็ด่ากูคนเดียวนะอย่าด่าคนอื่นนะครับอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเมียกูกลับมาโดนอีกโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ แม่งเอ้ยเหี้ยแต่กูลื่นเกือบหัวแตกเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยเอ้ยไม่ไปบอกกูสักคำเลยเหี้ยหัวส้นตีนไอ้ ไอ้ หนูเรียกป้ามาได้บอกว่าปู่ทำของหกไอ้เหี้ยมึงเล่นคุยอะไรของมึงวะเนี่ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
มันโทรมา ไอ้เหี้ยมันโทรมา ว่าไงครับปู่มีอะไรมีอะไร
มีอะไรคุยอะไรก็มึงดูดิมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
วันว่างๆ
ว่างว่างว่างพ่อมึงเนี่ยว่าง ทำไมมึงว่างมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รู้เลยตายแล้วไปไหนทีนี้ไม่ไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวขึ้นเมนไปเลย
ก็ฉลองฉลองฉลอง
ฉลองคุยเลยฉลองแบบนี้เหี้ย
ก็เพื่อคนดูไงเพื่อคนดูไง
หัวกูเกือบแตกเลยเหี้ยนี่เมียกูยังไม่กลับมาเนี่ยเมื่อกี้นี้พัดลมไอ้สัตว์ในนี้เต็มบ้าน เล่นแบบนี้เหรอโวยมันก็บอกกูสักคำดิไอ้เหี้ย
โอ้เราต้องกินแบบสไตล์แบบของเราไงเราต้องยิ่งใหญ่ดิปู
สไตล์สไตล์สไตล์คุยสไตล์ไอ้เหี้ยเต็มบ้านเลยหัวกูแทบแตกไอ้เหี้ย
ก็เห็นเข้าห้องน้ำนานไงไอ้เหี้ยคนมากินข้าว
เข้าน้ำนานดิเอ้ยโอ้โห
โอ้จบแล้ว
จบแล้วต้องมาแล้วนะ
เออไปนะจะไปโกรธอะไรผมวะผมก็แบบเออ
เหี้ย คุยเหี้ยไม่โกรธได้ไงไอ้เหี้ยลองไปบ้านมึงดิเต็มบ้านหมดเลยเหี้ยนี่ไม่ใช่เรียกแดกนะทั้งแดกทั้งละเลงเลยเย็ดเข้คุยไอ้สัตว์เล่นแบบนี้อย่าเล่นดีกว่าเหี้ย
ใครอย่าไปเยี่ยงอย่างนะไอสัตว์กูสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อนๆผมไปแล้วครับไอสัตว์มันคงจะโกรธกูจริงแหละเต็มระบบไงวันว่างๆก็คือวันว่างๆนะสร้างเพื่อความบันเทิงไงเพื่อนๆไปละ
วาง เดี๋ยววันนี้กูโทรด่าทั้งวันเลย บ้านเมืองจะเป็นยังไงสิ่งหนึ่งต้องจำไว้ในใจต้องมีศีลศีลธรรมความดีต้องยึดติดนี่แหละชีวิตที่เราลิขิตเองว่าแล้วของขาดต้องเติมมาแวะตรงที่เดิมเพิ่มพลัง